สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของที่ห้าเดือนสองจากกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจะสำหรับพ้นฮานอยมือว่านจะฮานอยมัดรวม เลขเด่นสองกับสี่วิ่งรูดจากกันแปด สำหรับน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจแปดเจ็ดศูนย์ล่างสี่หนึ่ง สำหรับแนวทางของเฮาสี่หนึ่งเฉพาะกิจจับคู่พลาดไปเนาะเขาเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้าจับให้เลขสูงมาเลขต่ำ เปลี่ยนปากกาก่อนจะนิดหนึ่ง สีคือกันละกันเดี๋ยวสีเบิ่งยากมาจ้ะ สำหรับน้อยรอบพิเศษหนึ่งสี่ห้าล่างเก้าหนึ่ง โอ้โหมื้อนี้คามเลขพี่น้องจะสี่หาคามสี่หามื้อนี้มาสี่หาเลยจ้ะขามปุ๊บมาปั๊บเวลาบุขามมาดีดี เอาเขาเรนซีวิ่งรูดซีจ้ะสำหรับพิเศษบนจ้าหลางพาดไป ของเรามีแปดหนึ่งเข้ามาเก้าหนึ่งชุดกัน สำหรับรอบปกติจะสองศูนย์หนึ่ง เด่นสองรูดสองมาลักลอยเนาะจ้ะล่างเก้าศูนย์พลาดไปมีแปดศูนย์มาเก้าศูนย์สำหรับรอบ Vip จะหกสี่แปด สี่แปดมาเด้อควันเอ่ยนะสี่แปดถือว่ามาได้แบบตรงๆเนาะโอ้ยตายแล้ว น้อยเดียวจะเด่นสี่รูดสี่มาจ้ะล่างศูนย์หกผ่านไป สำหรับสูตรสามตัวของเราเสียดไปจากคู่นี่เนาะอ่าแนวทางของเรามีเก้าสี่หกเข้ามาหกสี่แปดจะสำหรับ Vip จ้ะอ่าหกมีสี่มี แปดกับเก้าจะถือว่าแต้มเดียว เนาะสำหรับสุดสามตัวของเฮาจะโอ้โหกับบ่ได้จับให้เนาะจะเด่นแปดรุ่นแปดชุดกันเนาะมาใส่กับสี่หกจ้ะแปดสี่หกก็เต็มๆเลยเด้อจ้าแต่ว่าจับคู่พลาดไปจ้า ฮะสำหรับฮานอยของเฮามารวมก็คือตามนี้เลยเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจะมาน้อยชุดไปหน่อยสำหรับสี่หากระดัน จับขามเขาก็มา ตัวที่ตัวที่ขามนั่นนะมาดีดีแต่ทุกครั้งที่ ตามสี่หาสี่หาเวลาจับเลี้ยงนี่คือบ่มาเลยค่ะ เวลาขามปุ๊บเพิ่นมาปั๊บเลยถือว่า เข้าใจในการออกผลอยู่เนาะ อ่าตามกันต่อจากกับแนวทางฮานอยมาร่วมมือนี่จะวันที่ห้าจะสำหรับวันที่ห้ามือนี่วันพุธเนาะมีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนากันลงให้สองสูตรเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งคอมเมนต์จะหนึ่งคอมเมนต์ก็คือ หนึ่งกำลังใจเราจะฝากด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้ก็มีหลากหลายแนวทางค่ะพี่น้องจะบ่ได้มีแค่ฮานอยบ่ได้มีแค่ ลาวพัฒนา มีทั้งหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเซ็งหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะโอ้โหมากมายเยอะแยะเต็มไปเบิดเลย ถ้าบ่อยากพลาดกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจ้ะ สำหรับสายหุ้นช่วงนี้ถือว่าปังจ้ะหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเซ็งเนาะโอ้โหมาได้แบบเด้งๆ สำหรับฮานอยจ้ะมัดรวมเด่นสี่กับสามจ้ะมื้อนี้เลี่ยงเลขเด่นกันสอง อ่าเมื่อวานนี้ มาสี่หาครับสี่หามาสี่หาอ่ะมื้อนี้ขอข้ามอีกละกันสี่หาสี่หก ว่าที่สิมาอีก นั่นนะแอดจอยก็มักเขียนผิดดีดี คำนวณแนวทางหลายสมองกับสายตาเริ่มไปแล้วเด้อเนี่ย สำหรับเด่นสามรูดสามจะสามห้า คู่สุดท้ายสามแปดกันสองจะเด่นสองมี สองสามอยู่ชุดกันจ้ะ สองสามสองสี่นี่คือตัวเดียวกันกับชุดเด่นเลยเนาะ สามตัวบนสามสองสี่เลขเด่น เก้าสามหก สี่ศูนย์สี่คู่สุดท้ายจ้ะสามแปดสี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนจ้า สามตัวบนเก้าสามหก สามแปดสี่ชุดกันสองสี่สองหก สี่หกสี่เจ็ด สาม สามแปด สามห้าจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจากเฉพาะกิจถึง Vip จะรวมพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในฮานอยรอบแรกกะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจะทำบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้เนาะจะเมื่อวานแยกน้อยถือว่าฟังมาสองน้อยจะให้สามมาสองโอเคใช้ได้ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ ทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า